การเดินทางของการตื่นรู้การสัมผัสจิตวิญญาณ และการเชื่อมโยงกับจักรวาลเพื่อนๆที่รักบนเส้นทางสายจิตวิญญาณการตื่นรู้คือการตระหนักรู้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงการเข้าใจด้วยเหตุผลหากแต่คือการสัมผัสอย่างลึกซึ้งด้วยจิตใจความรู้สึกและจิตวิญญาณมันคือการเปิดใจรับรู้ถึงทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ด้วยความสงบและสติพร้อมด้วยจิตวิญญาณที่ตื่นตัว การเดินทางนี้ไม่ใช่ปลายทาง แต่คือกระบวนการเรียนรู้สร้างสรรค์และเติบโตที่ไม่สิ้นสุด เราเรียนรู้จากการสัมผัส ด้วยจิตใจเปิดพื้นที่ให้กับปัจจุบัน ขณะการหันกลับมาทำงานกับตัวเอง มองภายในเปิดพื้นที่ให้จิตใจรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือพลังงานรอบตัว สิ่งนี้ไม่ใช่การตัดสินหรือพยายามเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ด้วยใจที่สงบการมองภายในคือการเผชิญหน้ากับทุกแง่มุมของตัวเอง ทั้งความคิดที่ซ่อนเร้นความทรงจำที่เจ็บปวด หรือความสุขที่ไม่จีรังสิ่งสำคัญ คือการเปิดใจรับสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่ โดยไม่หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวตนภายใน ทุกเหตุการณ์ในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้าย คือบทเรียนที่จักรวาลส่งมาเพื่อการเติบโต การตระหนักรู้คือการโอบรับประสบการณ์เหล่านี้ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา โดยไม่แบ่งแยกหรือผลักไส ซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่แบ่งแยกเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลมีเป้าหมายเพื่อ ส่งเสริมการเรียนรู้และเติบโตคือการตระหนักรู้และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน หรือปฏิเสธการเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือความชอบ และไม่ชอบ Like and Dislike เราตระหนักว่า ทั้งสุขและทุกข์ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความผิดหวังอาจสอนเราเรื่องความอดทนความล้มเหลว อาจเผยให้เห็นความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ และความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันกลายเป็นบทเรียน เรื่องความเรียบง่ายหรือสถานการณ์อื่นๆ แต่ทุกสิ่งคือครู ที่ช่วยให้เราพัฒนาจิตใจและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ประสบการณ์จะเปิดโอกาสให้เราเผชิญหน้ากับตัวเองในระดับลึก มันบังคับให้เราก้าวพ้นความกลัวความยึดติด หรือภาพลวงของตัวตน แทนที่จะหลีกหนีจากอดีต หรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังที่เสริมสร้างตัวเราการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธอัตตา แต่คือการเข้าใจว่าอัตตาเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เราแสดงออกในโลกนี้ เมื่อเราตระหนักได้ว่าอัตตาไม่ใช่ศูนย์กลาง เราจะสามารถอยู่กับมันอย่างสมดุล และเป็นอิสระจากการยึดติด เมื่อเราเห็นว่าอัตตาไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแสดงออกในโลกกายภาพนี้ เราจะสามารถอยู่กับมันอย่างสมดุล และไม่ตกเป็นทาสของมัน กล่าวได้ว่าอัตตาคือพลังงานที่ช่วยให้เรา เข้าใจตัวตนในโลกมิติทางกายภาพ แต่เมื่อจิตวิญญาณเราตื่นขึ้น เราจะเห็นว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นอยู่เหนืออัตตามันคือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง เมื่อจิตวิญญาณเราเติบโตและวิวัฒน์ขึ้นเรื่อยๆ เราจะเข้าใจถึงความสัมพันธ์ ของจักรวาลและพลังงานแห่งสรรพสิ่ง ทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสัมพันธ์กันด้วยพลังงานทุกความคิดความรู้สึก และการกระทำของเราส่งผลกระทบต่อพลังงานรอบตัว และจะสะท้อนกลับมาหาเราเพื่อนๆที่รักจักรวาลคือเครือข่ายที่ทุกสรรพสิ่งเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การตระหนักถึงความสัมพันธ์นี้ช่วยให้เราอยู่กับชีวิตด้วยความรักและความกรุณาไม่เพียงแต่ต่อตนเอง แต่รวมถึงผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ที่รักทั้งหลายการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเราไม่ได้พยายามบรรลุสิ่งใด แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยสติและความสงบเปิดใจ และความรักเส้นทางนี้สอนให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและโลกนี้ เห็นคุณค่าในทุกประสบการณ์และใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกมิติมัน คือการโอบรับทุกสิ่งที่ชีวิตนำพาด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและจิตวิญญาณที่ตื่นรู้นี่คือการเดินทางที่แท้จริงของการเติบโตทางจิตวิญญาณการเรียนรู้ที่จะ อยู่กับชีวิต ในทุกแง่มุมและการมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คือส่วนหนึ่งของความงดงาม แห่งจักรวาลและจิตวิญญาณที่ไร้ขอบเขต ตระหนักว่าตนเองและทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งกำเนิดไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไปความเข้าใจนี้ มาพร้อมกับความสงบสุขที่สมบูรณ์ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความกลมกลืน และความเข้าใจในจุดประสงค์ของทุกสรรพสิ่ง เพื่อบรรลุความตระหนักรู้นี้ เราสามารถใช้สติฝึกอยู่กับปัจจุบัน ขณะรู้เท่าทันความคิด และอารมณ์การสังเกตความรู้สึก โดยไม่ตัดสินหรือพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นและสะท้อนภาพตัวเองด้วยการเขียนบันทึกประจำวันเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ในชีวิตฝึกปล่อยวางความคิด และอารมณ์ที่ยึดติดผ่านการทำสมาธิเพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน